มาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีเมษดวงชะตาในช่วงเดือนแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับเดือนมกราคมจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนาเมษรับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนท่านสามารถดูตามราศีได้ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษดาวประจำตัวตนของท่านคือตำแหน่งดาวอังคาร และดาวอังคารยังคงมีการโคจรเดินเสริฐเรียกว่ารอบระยะเวลานี้มีการโคจรเดินเร็วมาตั้งแต่ แปด ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ สี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวมแล้วเกือบ สามร้อย วันเลยทีเดียวค่ะ และช่วงครึ่งเดือนแรกดาวประจำตัวตนของท่านเรียกว่ายังคงได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนะคะ สถิตอยู่ในราศีธนูในภพสุภะ จุดนี้เมื่อดาวประจำตัวตนมาอยู่ในภพสุภะ บางท่านจะมีเรื่องของการได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการต่างประเทศ เรื่องของการคาดหวังแสวงหาในเรื่องของชื่อเสียงตำแหน่ง หรือบางครั้งช่วงรอบระยะเวลานี้ตัวท่านค่อนข้างโฟกัสไปในเรื่องของความสำเร็จนั่นเองค่ะ และจะเห็นได้ว่ามีดาวพฤหัสซึ่งทำมุมเล็งกันอยู่ เกิดเป็นดาวคู่สมพลนะคะ ก็ต้องเรียกว่ารอบระยะเวลานี้ค่ะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ท่านมักจะได้รับการสนับสนุนในเรื่องของวงสังคมต่างๆค่ะ ดาวอังคารจุดนี้บ่งบอกว่าเจ้าชะตามักจะได้รับในเรื่องของชื่อเสียง ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ทางสังคมซึ่งจะเกิดขึ้น พฤหัสมาอยู่ในภพสหัชชะทำมุมเล็งกันอยู่ ซึ่งได้ตำแหน่งประหรือประเกษตรและอุจจาวิราช แสดงว่าจุดนี้มีเรื่องของการเข้าไปร่วมในเรื่องของวงสังคมที่แปลกใหม่ เข้าไปร่วมในวงสังคมของคนที่มีชื่อเสียงมีระดับ หรือบางคนจุดนี้มีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ ในเรื่องของการสาธารณกุศล ได้เดินทางในเรื่องของการทำเกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนพิธีนะคะ ก็ต้องบอกประมาณแบบนี้ค่ะ บางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปถึงต่างประเทศเลยนะคะ สำหรับจุดนี้ และครึ่งเดือนแรกจะเห็นได้ว่ามีดาวที่กลุ่มร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธ ดาวพระอาทิตย์ และก็ดาวพระศุกร์นะคะ จุดนี้กลุ่มร่วมกันไปถึงประมาณช่วงกลางเดือน เพราะฉะนั้นแสดงว่ารอบระยะเวลานี้ท่านมีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนในหลายๆรูปแบบด้วยกันค่ะ มาดูดาวดวงแรกกันก่อนนะคะ ตำแหน่งดาวพระพุธค่ะ ดาวพระพุธจุดนี้เรียกว่าอยู่ในภพสุภะกลุ่มร่วมดาวประจำตัวตนของท่านก็หมายถึงว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้จะมีการปรับตัวในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการสังคม บางครั้งตัวท่านอาจจะรู้สึกขัดแย้ง อาจจะรู้สึกอึดอัดใจเกิดขึ้นได้ด้วยในจุดนี้ค่ะ แต่ก็เชื่อว่าการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้จะเกิดทิศทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิตส่วนตัว หรือจะเป็นเรื่องของการงานก็ตามค่ะ บางคนนะคะ ถ้าเป็นลักษณะของการทำงานรอบระยะเวลานี้จะมีเรื่องของการถกเถียง มีเรื่องของการเจรจาการพูดคุยสิ่งต่างๆ ซึ่งจะเกิดขึ้นเรียกว่าถกเถียงกันเพื่อหาจุดลงตัว บางคนอาจจะมีการประชุมบ่อยขึ้น มีการพูดคุยกับเจ้านายมากขึ้น หรือบางคนค่ะ มีหน้าที่รับผิดชอบภาระต่างๆ เกิดขึ้นในเรื่องของการงานในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ ส่วนตำแหน่งดาวพระศุกร์ที่กุมร่วมกันก็เรียกว่ากุมร่วมดาวประจำตัวตนเกิดเป็นดาวคู่มิตร เพราะฉะนั้นดาวศุกร์เป็นดาวการเงิน ดาวศุกร์เป็นดาวปัตตนิ การเงินดีได้เกณฑ์การเงินก้อนใหญ่เข้ามา จุดนี้ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาจักรก็แสดงว่ารอบระยะเวลานี้มีเกณฑ์ได้การเงินก้อนใหญ่ มีเกณฑ์ได้ลูกค้ารายใหญ่ จะติดต่อประชาสัมพันธ์พูดคุยเดินทางไปพูดคุยหรือทำแผนทำโปรเจกต์ต่างๆในเรื่องของการงาน มีเกณฑ์ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะสำหรับกลุ่มลูกค้า มีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนการเงินในเรื่องของการทำงานต่างๆ ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ค่ะส่วนดาวพระอาทิตย์อีกหนึ่งดวงสถิตไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม ได้ตำแหน่งเทวีโชค เทวีโชคหมายถึงการได้โชคลาภจากการสนับสนุนต่างๆ และดาวอาทิตย์เป็นดาวปุตตะ ซึ่งหมายถึงบริวารลูกหลานเด็กเล็กๆ การเรียนรู้การเริ่มต้นสิ่งใหม่ หรือผุดโปรเจกต์ใหม่ เป็นงานระยะสั้น เป็นงานวิจัยต่างๆ หรือว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน การขยับขยายแฟรนไชส์ต่างๆ รอบระยะเวลานี้มีความคิดที่ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของความเหนื่อยหน่อย เพราะเรียกว่าดาวอาทิตย์กับดาวอังคารดาวประจำตัวตนได้ตำแหน่งดาวคู่ศัตรูนั่นเองค่ะ บางครั้งอาจจะมีปัญหากับบริวารกับลูกน้อง หรือบางครั้งก็อาจจะเป็นลักษณะเจ้านายที่มีความเอาแต่ใจตัวเองเกิดขึ้นได้นะคะ จุดนี้จะเกิดความขัดแย้งในเรื่องของความรู้สึก แต่ให้เข้าใจบริบทตรงนี้ว่าจะมีเรื่องดีเกิดขึ้นกับตัวท่าน จะมีสิ่งที่ทำให้เจ้าชะตาได้รับในเรื่องความสำเร็จเข้ามานะคะ เพียงแต่ต้องรู้จักในเรื่องของการปรับตัวในเรื่องของการสื่อสารแล้วทุกอย่างจะเป็นไปได้อย่างดีค่ะ และจุดนี้ดวงดาวก็ทำมุมถึงกันกับเจ้าเรือนการงาน เพราะฉะนั้นก็จะมีจุดที่เกิดความเสียหายเกิดขึ้นบ้างค่ะดาวประจำตัวตนของท่านคือดาวอังคาร ดาวการงานคือดาวพระเสาร์อยู่ในภพลาภะ แน่นอนว่าบางอย่างข้อตกลง ข้อเสนอแนะ หรือว่าเรื่องของรายละเอียดยิบย่อยในเรื่องการงาน อาจมีความขัดแย้งกับเจ้านาย อาจมีความขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะคะ ส่วนดาวราหูและดาวอังคารก็จะมาในลักษณะที่ขัดแย้งในเรื่องของการสื่อสาร เอกสารสัญญาต่างๆ ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ อย่างเช่นว่าท่านเจอลูกค้ารอบระยะเวลานี้ที่ตอบตกลงในเรื่องของการงานในการผลิตสินค้าผลิตออเดอร์ต่างๆให้จำไว้ว่าใช้เรื่องเอกสารสัญญาต่างๆนะคะในเรื่องของการทำธุรกรรมให้เกิดความเถรตรงนะคะเพราะจะมีการบิดพลิ้วในเรื่องของข้อตกลงสัญญาด้วยคำพูดเกิดขึ้นได้นั่นเองแต่หากท่านมีเอกสารสัญญาชัดเจนหากท่านมีสิ่งที่สามารถพิสูจน์กันได้ด้วยกฎหมายเวลาเป็นปัญหาเกิดขึ้นทีหลังนะคะทุกอย่างจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนั่นเองค่ะเพราะว่าอาจจะเกิดเกณฑ์การบิดพลิ้วเวลาสั่งสินค้าล็อตใหม่มาออเดอร์ล็อตใหม่มาแล้วเกิดสินค้าค้างสต็อกประมาณแบบนี้นะคะแต่ถ้าท่านมีสัญญานะคะในการที่จะทำงานในการที่จะหาข้อตกลงต่างๆจุดนี้ก็สามารถทุเลาเพลาไปได้นั่นเองค่ะ และดาวประจำตัวตนของท่านจะสถิตในภพการงานเรียกว่าย้ายนะคะเสิร์ชเข้าในเรือนการงานในราศีมังกรในวันที่สิบห้ามกราคม จุดนี้ดาวอังคารนะคะก็เรียกว่าอยู่ในบ้านของดาวพระเสาร์ตัวท่านโฟกัสในเรื่องของการงานตัวท่านทุ่มเทไปในเรื่องของการงานและจะเห็นได้ว่าทั้งพุธทั้งศุกร์ทั้งอาทิตย์มาเกาะกลุ่มกันในภพการงานของท่านเพราะฉะนั้นในช่วงรอบระยะครึ่งเดือนหลังไปแล้วมีเกณฑ์กับการได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆได้มีกำลังดียิ่งขึ้นเรียกว่าแบบนี้ดีกว่าค่ะบริวารดีบริวารสนับสนุนจุดนี้ดาวอาทิตย์จุลจักรนะคะดาวพระศุกร์ก็เรียกว่าเสิร์ชอยู่ในภพเรือนนี้เป็นตำแหน่งเทวีโชคอาทิตย์และศุกร์กุมร่วมกันเกิดเป็นดาวคู่สมพลมีเงินเข้ามาสนับสนุนมีการเงินเข้ามาจากเรื่องของการงานและมีลูกค้าสนับสนุนลูกค้าประจำนะคะหรือว่าจะเป็นลูกค้ารายเก่าหรือรายใหม่ก็ตามแต่เรียกว่ารอบระยะเวลานี้ตัวท่านค่อนข้างโดดเด่นไปในทิศทางของการสื่อสารและในช่วงห้วงเวลานี้ค่ะดาวพฤหัสยังคงโคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นในบริบทที่ดวงดาวเดินถอยหลังบางครั้งอาจจะได้ผลดีกับกลุ่มลูกค้าเก่าๆกลุ่มลูกค้าที่เคยดีลไว้แล้วหรือว่าอาจจะเป็นการทำการตลาดที่อาจจะเป็นเชิงรุกก็ได้ลักษณะแบบนี้ถึงจะช่วยให้ดวงดาวมีกำลังมากขึ้นเรียกว่าสู้กับเรื่องของสภาวะแวดล้อมที่เกิดขึ้นนะคะวงสังคมในภพสหัชชะเรียกว่าเป็นกลุ่มสังคมของท่านเมื่อดวงดาวเดินช้าลงบางครั้งอาจจะมีความยืดยาดมีความยาวนานมีสิ่งที่ต้องรอคอยออกไปแต่โปรเจกต์เก่างานเก่าก็มักจะได้ผลดีในจุดนี้นั่นเองค่ะทีนี้ดวงดาวบ่งบอกว่า ชาวลัคนาราศีเมษนะคะท่านมีเกณฑ์ดีกับเรื่องของงานเก่าๆและงานที่ต้องเร่งทำหรือจะเป็นงานแก้ไขต่างๆซึ่งจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเรียกว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็ได้มาง่ายแต่บางอย่างก็จะมีปัญหามีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบค่ะส่วนเจ้าเรือนการงานเลยคือดาวพระเสาร์ พระเสาร์นะคะมาอยู่ในภพลาภะของท่านกุมร่วมดาวพระราหู เรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีทั้งสองดวง ดาวตรีเทพสองดวงกุมร่วมกันทำมุมถึงกันกับดาวพฤหัสนะคะ ก็เรียกว่าดาวพระเสาร์เป็นดวงดาวแห่งประสบการณ์ชีวิต โคจรอยู่ในภพเรือนดีนะคะ ก็จะมีเรื่องของผลประโยชน์ลาภผลการได้ภาระหน้าที่ การมีมิตรใหม่มีเพื่อนใหม่ในที่ทำงาน การมีภาระเพิ่มแต่ราหูก็ได้ตำแหน่งปกิณกะโชคด้วยแสดงว่าได้โชคลาภแบบปุบปับได้ไปแทนที่ใครนะคะ บางคนอาจจะเป็นลักษณะที่คนเก่าลาออกไปตัวท่านไปนั่งแทนตำแหน่ง อาจจะชั่วคราวหรือถาวรก็ตามค่ะ จะได้ตำแหน่งลักษณะนี้เข้ามา เมื่อเกิดเป็นคู่มิตรใหญ่มักจะมีเพื่อนสนิทเข้ามานะคะ ตีสนิทกับท่านมักจะมีเพื่อนดีมีกัลยาณมิตรที่คอยส่งเสริมในเรื่องทิศทางของการงาน เรียกว่าการงานของท่านจะมีภาระในแบบที่ต้องรับผิดชอบค่อนข้างหวือหวา และเนื่องด้วยจุดนี้นะคะ จะเป็นลักษณะที่อาจจะมีเรื่องของความปุบปับเกิดขึ้นกับตัวท่าน และเวลาได้โชคลาภจะได้โชคลาภก้อนใหญ่เข้ามา เพราะนั้นขอให้ท่านโฟกัสไปในเรื่องของการงาน สิ่งใดที่เกี่ยวกับความขัดแย้งเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ ก็ให้งดเว้นในช่วงครึ่งเดือนแรก เพราะช่วงครึ่งเดือนหลังไปค่ะ ทั้งอาทิตย์อังคารได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ รวมถึงดาวพระศุกร์มาผสมบวกรวมทั้งเทวีโชคและอุดมเกณฑ์ อุดมเกณฑ์หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยนั่นเองค่ะ ส่วนองค์เกณฑ์เป็นเกณฑ์ของความเจริญรุ่งเรืองความโดดเด่นในเรื่องเรื่องนั้น เพราะฉะนั้นท่านค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของไอเดียแปลกใหม่ในเรื่องของความคิดและในเรื่องของบริวารที่มาคอยสนับสนุนในเรื่องของการทำงานนั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ส่วนดาวพระเกตที่ทับลัคนาของท่านก็จะอยู่ช่วงประมาณต้นเดือนจนถึงวันที่ ห้า มกราคมนะคะ จุดนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งต่างๆที่ทำให้กระตุ้นในเรื่องของกิจกรรมในเรื่องของเอ่อการอยากจะทำอะไรให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้น แล้วพอหลังจากวันที่ ห้า ดาวพระเกตจะยกสู่ภพเรือนวินาศ จุดนั้นอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่เป็นเรื่องเครียดเป็นความลับเข้ามา มีเรื่องที่เปิดเผยไม่ได้พูดออกมาไม่ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรียกว่าเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ เป็นเรื่องของเซนส์ความรู้สึกของตัวท่าน ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงรอบระยะเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ค่ะ และมาว่ากันถึงตำแหน่งดาวพระพฤหัสบดีกันอีกรอบหนึ่งเป็นเจ้าเรือนสุภะคือความสำเร็จ เป็นเจ้าเรือนวินาศ ซึ่งหมายถึงเขตปุบปับ เรื่องที่คาดไม่ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันระมัดระวัง ไม่ทันระวังเนื้อระวังตัว มาอยู่ในภพแห่งการสื่อสารแบบนี้ ท่านมักจะได้เปลี่ยนแปลงสังคมบ่อยๆ มีเกณฑ์การเดินทางบ่อยๆ ทั้งใกล้ทั้งไกลนะคะ มีเกณฑ์การได้พบเจอเพื่อนแบบวินาศมากขึ้น เพื่อนต่างชาติเพื่อนโซเชียลออนไลน์ หรือว่าเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศ เพื่อนที่อยู่กันคนละภาษา มีความแตกต่างกันทางเชื้อชาติ ทางศาสนาลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็จะถือว่าเป็นจุดดีในช่วงรอบระยะเวลานี้ ส่วนใครที่รู้สึกว่าช่วงรอบระยะเวลานี้หลายสิ่งหลายอย่างมีความหน่วงๆไปบ้าง ให้เข้าใจแบบนี้ว่า ดาวประจำตัวตนของท่านโคจรเดินเร็ว แสดงว่าท่านคาดหวังในเรื่องของความสำเร็จต่างๆที่จะเกิดขึ้นและช่วงครึ่งเดือนแรกเนื่องจากดาวพระพุธอยู่ในภพสุภะเรียกว่าพุธเก้านะคะเป็นจุดพินทุบาทก็อาจจะทำให้ตัวท่านเกิดความคิดมากกังวลใจนะคะหรือมีความระแวงในเรื่องสิ่งต่างๆที่ทำระแวงกับผลสำเร็จที่จะเกิดขึ้นให้เข้าใจว่าดาวประจำตัวตนโคจรเดินเร็วนะคะทำอะไรแบบรอบเร็วมีความขยันได้ดีมีความอดทนได้ดีนั่นย่อมหมายถึงเรื่องของความคาดหวังของตัวท่านในเรื่องการโฟกัสความสำเร็จ เพราะฉะนั้นดวงดาวเกิดทิศทางสวนทางกับตำแหน่งดาวพฤหัสก็อาจจะมีความขัดแย้งกันในเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะต้องรอคอยบ้าง แต่ดวงดาวทั้งหมดทั้งมวลบนกระดานนี้บ่งบอกว่าเจ้าชะตาจะพบกับความสำเร็จ พบกับเรื่องของการได้รับการสนับสนุน เพราะฉะนั้นอย่าได้กังวลใจมากไปค่ะ ความสำเร็จรอตัวท่านอยู่เพียงแต่อาจจะมีเงื่อนไขในเรื่องของระยะเวลาเข้ามา หรืออาจจะลดระดับความเร็วของตัวท่านลงมานิดนึง คิดให้ช้าลงหน่อยในบางเรื่องนะคะ บางเรื่องที่คิดหาคำตอบไม่ได้ก็วางไว้ก่อน บางเรื่องที่ท่านคิดว่าท่านทำแล้วจะเกิดผลในระยะยาวก็สามารถทำแล้วก็โฟกัสเป้าหมายนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำอะไรได้แบบเป็นตัวของท่านเองนั่นเองค่ะ ช่วงรอบระยะเวลานี้ก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของความคิดมาก แล้วก็การปะทะกับเรื่องของผู้ใหญ่กับเรื่องของเจ้านาย ซึ่งไม่ควรทำอย่างยิ่งนะคะ ในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ ส่วนเรื่องของคู่ครองคนรักดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวพระศุกร์และพระศุกร์ก็ใช้ทายในเรื่องหัวใจสถานะหัวใจความรักและเงินทองประกอบด้วยค่ะ ดาวพระศุกร์นะคะมาอยู่ในภพสุภะไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม จุดนี้ศุกร์มหาจักรอยู่ในภพสุภะคนมีคู่แล้วสนับสนุนกันดีอาจมีเหตุง้องง้องอนงอนกันบ้าง มีเหตุขัดใจกันบ้างบางอย่าง แต่ดวงดาวทั้งหมดทั้งมวลนะคะ อยู่ในจุดที่เกิดความเสน่หากันได้ดีช่วยเหลือกันอย่างดี มีเกณฑ์ได้สนับสนุน support กันช่วยเหลือกันเดินทางท่องเที่ยวทั้งใกล้ทั้งไกลร่วมกันในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ และบางคนก็มีเหตุกับเรื่องของความปุบปับที่อาจจะต้องแก้ไขปัญหาร่วมกันเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ แต่ก็เรียกว่ามีเกณฑ์ได้โชคลาภความสำเร็จเข้ามา อาจจะได้เครื่องของของขวัญของฝากถูกอกถูกใจได้ดื่มได้กินได้เที่ยวตามกำลังตามวาสนาของแต่ละบุคคล แต่ก็เป็นเรื่องของโชคลาภทั้งสิ้นในช่วงรอบระยะครึ่งเดือนแรกนั่นเองค่ะ ทีนี้พอวันที่ สิบห้า ค่ะ ดาวพระศุกร์จะยกเข้าสู่ภพการงานได้ตำแหน่งเทวีโชคก็เรียกว่าจากความยิ่งใหญ่จากเรื่องของความเสน่หากันความสำเร็จและสิ่งที่ปรารถนา คู่ครองคนรักของท่านจะมาโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ และรอบระยะเวลานี้จะมีบางสิ่งบางอย่างที่คอยสนับสนุน support เพราะจะเห็นได้ว่าดาวคู่ของท่านคือดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวตนของท่านคือดาวอังคาร สองดวงนี้เดินเสิร์ชพร้อมกันในทิศทางเดียวกัน ก็เชื่อว่ามีทิศทางและสิ่งต่างๆให้คิดร่วมกันทำร่วมกันไปในแนวทางเดียวกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษและมีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมงานกัน มีเกณฑ์ที่จะได้ช่วยเหลืองานและผลิตผลงานบางอย่างออกมานะคะ ได้นำเสนอผลงานให้กับชาวโลกได้รับรู้และเรียกว่าเป็นเกณฑ์ของการเสน่หา แล้วก็มีความสนับสนุนมีการสนับสนุนกันในเรื่องทิศทางชีวิตของท่านทั้งสองค่ะ ส่วนคนโสดค่ะ ให้ไปดูทักษาจรของท่านในรอบปีเกิดปีนี้ว่าดาวคู่ครองของท่านตกตำแหน่งใด เอาเป็นว่าถ้าไม่ได้ตกตำแหน่งกาลกินีก็มีเกณฑ์สำเร็จในเรื่องของคู่ มีเกณฑ์พบรัก มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกอกถูกใจ มีคนมาชอบนะคะ ได้ของขวัญของกำนัลได้เป็นการเงิน น้ำหอมการดื่มการกินการเที่ยว ได้มีเรื่องน่ายินดีเข้ามา มีคนมาแจกขนมจีบ และช่วงรอบระยะเวลานี้เสน่ห์แรงเหลือเกินสำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ มีคนเข้ามาชอบพอท่านหลายคนด้วยกันนั่นเองค่ะ และพอครึ่งเดือนหลังไปแล้ว มีเกณฑ์ทิศทางสำคัญในเรื่องการงาน มีเกณฑ์ได้พบรักกับเรื่องของการทำงานสำหรับคนโสดและใครผูกลัคนาแล้ว ดาวคู่ของท่านคือดาวพระศุกร์ตกตำแหน่งสี เชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีสำหรับตัวท่านนะคะ ที่จะมีโชคลาภจากการเดินทางการสื่อสาร มีเกณฑ์ได้พบรักจากการเดินทาง มีเกณฑ์ได้ความรักเข้ามา มีเกณฑ์พูดคุยตกลงกันเรื่องของการแต่งงานในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ หรือมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ปุบปับแต่งงานแบบปุบปับเกิดขึ้นได้ด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ ฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์กันด้วยค่ะ สนใจผูกลัคนากันส่วนตัว คิว อาร์ Code ด้านล่าง สนใจที่จะรับฟังการพยากรณ์ล่วงหน้า ดิฉันจัดทำล่วงหน้าไปถึง หก เดือนค่ะ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน สมัครสมาชิก วี ไอ พี มาได้ปักหมุดให้ด้านล่างนี้แล้ว และสนใจเรียนรู้โหราศาสตร์ไทยทักมาหาดิฉันค่ะ ปรึกษาการเบื้องต้นก่อนที่จะเข้ามาเรียนนะคะ หรืออาจจะซื้อเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้ค่ะ ก็จัดทำให้นะคะ ให้ท่านไปเรียนรู้ด้วยตัวเองสำหรับคนที่เรียนมาแล้วยังอ่านดวงไม่ได้ ยังไม่เข้าใจไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน หรือคนที่ต้องการศึกษาด้วยตัวเองสามารถติดต่อมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ